นะฮะอากาศกำลังพอดีเลยนะกำลังพอดีเลยสำหรับการวิ่งในช่วงตั้งแต่ช่วงนะครับ จะมีเวลาครับ ยังมีเวลา
ยังไม่รีบนะคะ ยังไม่รีบนะ
ไม่รีบฮะไม่รีบเลยนะครับ มาทางบ้านแล้วนะฮะ
เมื่อเมื่อคืนซ้อมไว้ค่ะว่ามั่นใจเท่าไหร่บอกห้าร้อย
ก็ ห้าร้อยที่จ้างมา
หลานอนุชค่ะ
รางวัลอาชีพรางวัลอาชีพ
โอ้ไปเรามอเตอร์ไว้มาเที่ยวหาเรานะฮะ
ใจนี้ทุกปีเราวิ่งเช้า แต่ปีนี้เราวิ่งเย็นนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ และอย่าลืมในค่ำคืนนี้ในช่วงหลัง
มือค่ะบอกมือทักทายด้วยค่ะเป็นภาพความประทับใจนะคะ
โอเค
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมต้อนรับ นักวิ่งในกิจกรรม MCOT run วิ่งกันเมาะ @ สุโขทัยครั้งที่ 4 ที่จัดขึ้นในวันนี้และขอขอบคุณ บริษัทออกในการดูแลสุขภาพของตนเอง ด้วยการออกกำลังกายวิ่ง
ประเทศในกิจกรรม m c o t Run วิ่งกันเมาะสุโขทัยครั้งที่ 4 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพของตนเองความเสี่ยงสินเชื่อผู้อำนวยการภาคธนาธนาคารออมสินภาคเจ็ดนะครับสมาชิกผู้แทนราษฎร จังหวัดสุโขทัยเขตหนึ่งผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัยผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัยหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติโดยเพิ่งยิ่งนักวิ่ง
เราเลือก
ร่มอยู่แล้ว
ดูแลนักวิ่งให้กับพวกเราด้วยเพราะว่าเราวิ่งกันนะคะ